สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการติดตั้งนะครับ smart gauge Cheetah Tech นะครับ ของคนไทยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นจอ OLED นะครับ ลดการรบกวนสายตาจากไฟพื้นหลังเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาชมการติดตั้งกันครับ นี่จะเป็นปลั๊ก OBD นะครับ ของ smart gauge นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ พอสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว เราก็จะเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับในพอร์ต OBD2 นะครับ ใต้พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ เครื่องก็จะทำการ search นะครับ search หา ECU นะครับ มาแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานครับสำหรับ smart gauge นะครับ ที่ผมแจ้งเจ้าของร้านนะครับ ว่าให้เอาความร้อนกับแบตเตอรี่นะครับ ขึ้นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอหลักนะครับ ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไฟ AC นะครับ ไฟ AC นี่ถ้าเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ก็จะเป็นการแสดงการทำงานของออกซิเจนเซนเซอร์นะครับสำหรับปุ่มคำสั่งนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ปุ่มนะครับ ปุ่มทางซ้ายมือนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการลดแสงนะครับ ของหน้าจอ แล้วก็เพิ่มแสงนะครับ ทางด้านขวา ส่วนปุ่มตรงกลางเป็นเมนูนะครับ ลึกไม่เกิน 3 ชั้นครับ เข้าใจง่ายครับนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เตือนแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ IAT นี่จะเป็นอุณหภูมิ ID นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น ECT นะครับ หม้อน้ำครับ เตือนความร้อนของหม้อน้ำว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนเมนูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเมนูสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดรอบนะครับ นี่ครับ เป็นเมนูสำเร็จรูปมานะครับ กดขึ้นแล้วกดลงได้นะครับ กดขึ้นจนวนครบที่เราให้ทางร้านตั้งมาให้นะครับ ว่าเราต้องการอะไรขึ้นหน้าจอหลักนะครับนี่ครับ การติดตั้งไม่ยุ่งยากนะครับ มีไว้ผมคิดว่าดีนะครับ อย่างรถ Vios ของผมนะครับ จะไม่มีเกจวัดความร้อนนะครับ ก็ใช้ smart gauge นะครับ เตือนนะครับ แล้วก็วัดแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ อันนี้กดเมนูนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการอ่านโค้ดนะครับ ไฟโชว์นะครับ แล้วก็เคลียร์อันที่2นี้ครับ ลบโค้ดนะครับ แล้วก็ auto อันนี้ลบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมนู ต่อไปเมนูนี้ก็จะเป็น Alarm Setting นะครับ จะเป็นตั้งไฟเตือนนะครับ อย่างเตือนว่ารอบผมเตือนที่ 3,000 นะครับ ไฟก็จะกระพริบเตือนนะครับ แล้วก็ความร้อนหม้อน้ำนะครับ 95 องศา ก็จะกระพริบเตือนครับ ถ้าเกิดความร้อนถึงนะครับ แล้วก็แบตเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะไฟเตือนนะครับ 12 โวลต์ครับ แล้วก็ TBP นี่จะเป็น booster เทอร์โบนะครับ ไม่เกี่ยวกับรถ Vios นะครับ ก็จะ exit นะครับ ออกจากหน้าจอนี้ครับ และเข้าหน้าจอหลักนะครับสำหรับคู่มือการติดตั้งและใช้งานนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ของเจ้าของร้านนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ครับ ขอบคุณที่ให้การรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ